วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอยโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดของ season สิบ จากคลิปวิดีโอ Gameplay Trailer ของ season สิบ นั่นเองฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ season สิบ จากคลิปวิดีโอ Gameplay Trailer อันนี้เลยดีกว่าครับ Let's go เรามาเริ่มต้นกันที่ความสามารถของตัวละครใหม่ใน season สิบ นั่นก็คือ Seer โดยสกิล Passive ของ Seer นะครับ มีชื่อว่า Heart Seeker โดยความสามารถของสกิลนี้ก็คือเมื่อ Seer นะครับทำการเล็งผ่าน scope ปืน Seer เนี่ยจะได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจศัตรูที่อยู่ข้างๆ หรือบริเวณใกล้ๆนะฮะ เมื่อ Seer ได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจศัตรูที่อยู่บริเวณข้างๆเนี่ยก็จะทำให้เขารู้ตำแหน่งของศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นนั่นเองครับ ต่อมาเป็นสกิล Tactical ของ Seer นะฮะ โดยสกิลนี้มีชื่อว่า Focus of Attention โดยสกิลนี้ Seer จะทำการปล่อย micro drone ออกมาจำนวนหนึ่งไปด้านหน้า เมื่อสกิลนี้โดนศัตรูมันจะทำการ cancel ไอเทมประเภท heal ที่ศัตรูกำลังใช้อยู่ รวมถึง cancel ศัตรูที่กำลังชุบเพื่อนร่วมทีม แล้วก็จะเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูพร้อมกับแถบเลือดของศัตรูให้เพื่อนร่วมทีมและเราได้เห็นเป็นเวลา แปด วินาทีกันเลยทีเดียวครับ คือสกิลเนี้ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ โอ พี ไปหน่อยนะครับ คือความสามารถของสกิลเนี้ยเนี่ยมันคล้ายๆกับสกิลสแกนของ Bloodhound เลยนะครับ ถึงระยะของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างเท่ากับการสแกนของ Bloodhound แต่มันก็ได้รับสถานะพิเศษนะครับ นั่นก็คือ cancel คนที่ heal รวมถึง cancel การชุบของศัตรู แล้วสกิลนี้เนี่ยมันทำการเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูให้เราเห็นถึง แปด วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ของ Bloodhound เนี่ยมันทำการเปิดเผยตำแหน่งให้เราเพียงแค่ สาม วินาทีเองนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขียนบอกไว้นะว่าสกิลนี้เนี่ยมันสามารถใช้ทะลุกำแพงหรือว่าทะลุสิ่งก่อสร้างอะไรได้ และอีกอย่างก็คือด้วยความที่สกิลนี้เนี่ยมันมีสถานะหรือว่าความสามารถที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมคิดว่า cooldown ของสกิลนี้เนี่ยก็ต้องนานแน่นอน ยังไงก็ต้องไปลองใช้กันในเกมกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นสกิล Ultimate ของ Seer นะครับ โดยสกิลนี้มีชื่อว่า Exhibit โดยสกิลนี้ Seer จะทำการโยนอุปกรณ์จากหน้าอกของเขาออกมา แล้วมันจะทำการปล่อย micro drone ออกมาเป็นจำนวนมาก และสร้างอาณาเขตขึ้นมา เมื่อศัตรูที่อยู่ภายในอาณาเขตนี้ทำการเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็ว หรือว่ายิงปืน มันก็จะเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูให้กับ Seer แล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้เห็น และเมื่อศัตรูเนี่ยทำลายอุปกรณ์ของ Seer ที่ปล่อย ultimate อันนี้ออกมา มันก็จะทำให้อาณาเขตอันนี้หายไปนั่นเองครับ และผมก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวละคร Seer เนี่ยเป็นตัวละครสาย recon นะครับ จากความสามารถทั้งหมดของ Seer เนี่ยก็ต้องบอกว่า Seer เป็นตัวละครสาย recon ที่มีความสามารถในการ tracking ศัตรูค่อนข้างสูงหรือว่าสูงมากๆเลยนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันในซีซั่นสิบนะครับว่า Seer เนี่ยจะกลายเป็นตัวละคร meta ในซีซั่นสิบได้หรือเปล่านะ แล้วก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าข้อมูลสกิลของ Seer อันนี้เนี่ยมาจากเว็บไซต์ GameSpot นะครับไม่ได้มาจากเว็บไซต์ Official ของเกม Apex Legends นะ ข้อมูลมันก็อาจจะเป็นจริงแค่เพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ผมคิดว่ายังไงเนี่ยก็รอ Patch Note จากทางเว็บไซต์ Official ของเกม Apex Legends ออกมาอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับ ซึ่งข้อมูลจาก Patch Note เนี่ยผมคิดว่าข้อมูลมันน่าจะมีครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่านี้นะครับ ต่อมาเรามาดูปืนใหม่ในซีซั่นสิบ ที่มีชื่อว่า Rampage LMG จากในคลิป gameplay เนี่ยเราเห็นได้ว่าเจ้าปืน Rampage LMG นี้นะครับมันสามารถบรรจุ Thermite Grenade เข้าไปภายในปืนได้ แล้วพอมันบรรจุ Thermite Grenade เข้าไปในปืนปุ๊บนะครับผมมันสามารถยิงทำลายประตูได้นะครับซึ่ง fire rate หรือว่าความเร็วในการยิงของปืนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วนักนะครับแต่ว่ามันสามารถยิงทำลายประตูได้เนี่ยสินะครับเวลาเราบุกเข้าหาศัตรูเนี่ยการบล็อกประตูเนี่ยจะไม่มีผลกับปืนนี้เลยนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นปืนที่น่าสนใจและอาจจะติด meta ของปืนในซีซั่นสิบก็เป็นได้ครับต่อมาเรามาดู skin ที่อยู่ภายใน Battle Pass ของซีซั่นสิบกันเลยดีกว่าฮะซึ่งต้องบอกว่าธีมของ skin Battle Pass ในซีซั่นสิบเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะเพราะธีม skin ของ Battle Pass ซีซั่นสิบเนี่ยมาในธีมของแมลงนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นคนที่เกลียดพวกแมลงอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่า skin ใน Battle Pass ของซีซั่นสิบเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ชอบมันก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้เกลียดหรือว่าไม่ได้ไม่ชอบแมลงเนี่ย skin ใน Battle Pass Season สิบเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยงามเลยทีเดียวเชียว เรามาดูกันที่ skin ตัวละครระดับ Legendary ใน Battle Pass Season สิบ ตัวแรกนะครับเป็น skin ของ Horizon นั่นเองฮะมาในธีมของแมลงนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนแหละมั้งเป็นสีน้ำเงินด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าสวยงามตระการตากันเลยทีเดียวแต่ makeup บนหน้าของ skin เนี่ยก็ต้องบอกว่าเยอะไปนิดนึงนะครับแล้วก็ skin ตัวละครระดับ Legendary ใน Battle Pass Season สิบ ตัวต่อมานะครับเป็น skin ของ Valkyrie ซึ่งก็มาในธีมของแมลงอีกแล้วนะครับก็น่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนอีกแล้วหรอมั้งแต่อันนี้มันเป็นสีออกชมพูม่วงๆหน่อยๆนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าเท่อยู่พอสมควรเลยนะแล้วก็ในส่วนของ skin ปืนเลเวล หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยสิบ ของ Battle Pass ในซีซั่นสิบ นี้นะครับก็เป็น skin ของปืน Volt เอส เอ็ม จี นั่นเองฮะมาในรูปแบบของผีเสื้อกลางคืนอีกแล้วนะแล้วก็ต้องบอกว่าแม่งโคตรเท่เลยนะครับเห็นครั้งแรกเนี่ยผมคิดเลยว่าของมันต้องมีว่ะจริงๆนะแล้วคือภายในคลิป gameplay เนี่ยเขาให้เราเห็นแค่สีเดียวเท่านั้นนะครับผมสีของอีกเลเวลนึงเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นนะก็ต้องไปรอติดตามกันในเกมดูอีกทีนึงนะครับแต่โดยรวมแล้วผมบอกได้เลยว่า เจ้า skin ปืนโวลใน Battle Pass Season สิบ อันนี้เนี่ยมันควรค่าแก่การเก็บไว้มากๆเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของ Map WORLD'S EDGE ใน SEASON 10 นั่นเองนะครับ ซึ่งจากในคลิป Gameplay Trailer เนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ Map WORLD'S EDGE แทบจะทุกจุดใน map แล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะไม่ขอเอามาอธิบายภายในคลิปนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูการเปลี่ยนแปลงอันนี้ได้ภายในเว็บไซต์ของ Apex Legends Official ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะ และนี่ก็คือการเจาะลึกข้อมูลจากคลิปวิดีโอ Gameplay Trailer ของ SEASON 10 นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมไม่ได้เจาะลึกในทุกๆจุดภายในคลิปวิดีโอนะครับ ผมนำแต่ส่วนที่สำคัญสำคัญเท่านั้นมาพูดภายในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีจุดไหนที่ผมเนี่ยไม่ได้พูดถึงไป หรือว่าจุดไหนที่มันสำคัญมากๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ แล้วคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม LCT มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันเมื่อเราเจอปืน ไปแล้ว บ๊ายบาย
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?